สวัสดีครับผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับสาขา 2 ของเรานะครับที่เกษตรนวมินทร์วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณท่านผู้ชมมาดู ของเจ๋งๆดีกว่าเพราะเต็นท์คุณหญิงเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดคุณดูใน YouTube เนี่ยคุณจะเห็นรถซะส่วนใหญ่จะเป็นรถยุโรปอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเป็นรถยุโรปเป็นรถสปอร์ตอะไรอย่างงี้วันนี้ผมกลับมากับ EP ที่ เจ๋งอีกหนึ่งอันนะครับเพราะว่าเรามีรถคันใหม่เข้ามาแล้วบอกเลยว่าไมล์เนี่ยเลขไมล์เนี่ย หลักสิบหลักสิบเท่านั้นนะครับผม มาชมกันเลยกับเจ้านี่เลยครับเจ้า Suzuki Carry แล้วบอกว่าหลักสิบรถคันนี้เป็นรถจับฉลากมาด้วยนะครับผมซึ่งจับฉลากมาปุ๊บท่านลูกค้าไม่ได้อยากได้แล้วนะครับไม่ได้อยากได้ใช้งานหรืออะไรอยู่แล้วนะครับเขาก็ขายออกมานะครับวันนี้ผมก็เลยได้เอามาด้วยรอบที่แล้วผมเคยรีวิว10 ล้อวันนี้เรามาเจอ Suzuki Carry คันนี้ดีกว่านะครับซึ่ง Suzuki Carry เนี่ยข้อดีมันมีหลายอย่างมากเลยนะคุณเห็นรถอย่างเงี้ย สามารถเอาไปทำส่วนมากดีกว่าส่วนมากลูกค้าจะซื้อคันนี้ไป modify เป็นรถ food truck กันนะครับเพราะราคาที่ไม่ได้แรงด้วยแล้วตอนนี้ยิ่งเศรษฐกิจเราเริ่มกลับมาแล้วนะครับชาวต่างชาติเริ่มกลับมาแล้วชาวต่างชาติชอบ street food บ้านเราอยู่แล้วการที่ซื้อ Carry อันนี้ไปเนี่ยข้อดีเลยนะคุณไปทำอะไรก็ได้อะคุณจะเปิดร้านน้ำก็ได้คุณจะเปิดร้านเบอร์เกอร์ก็ได้ร้านข้าวผัดก็ได้ร้านตัดผมยังมีนะครับแล้วรถทำมาหากินอย่างนี้นะครับผมตอนออกป้ายแดงนะครับ 300,000 ปลายๆแต่มาซื้อที่ผมนะครับตอนนี้ผมขายอยู่ 319,000 เท่านั้นเองแล้วคุณก็เอาไปใช้งานได้เลยแล้ว Suzuki Carry อ่ะคุณไปดูในตลาดได้เลยว่าเป็นรถที่ราคาแข็งมากเพราะมันเป็นรถที่เอาไว้ใช้งานได้เอาไว้ทำงานได้จริงๆเป็นรถทำมาหากินจริงนะครับซื้อไปยังไงก็คุ้มแน่นอนนี่เปิดเถิดคุณไม่ได้เอาไปทำ food truck นะครับข้อดีของเขานะครับคือบรรทุกของได้สบายๆเลยและดีกว่ารถกระบะตรงที่ว่าคุณยังสามารถเปิดได้ทั้งหมด3ทิศทางเลยนะครับขนของเก็บของอะไรอย่างนี้สะดวกแน่นอนสำหรับเจ้า Carry คันนี้แล้วไปดูข้างในอยากให้ดูข้างในนิดนึงนะครับความใหม่ของเขาเพราะรถคันนี้ตีเป็นป้ายแดงได้เลยนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยเบาะนี่แทบจะไม่มีใครนั่งเลยมีแต่ผมนั่งมาเนี่ยแหละนะครับผมและเลขไมล์35 กิโลเท่านั้นเองโอเคนะครับก็ใครถ้าสนใจนะครับอยากได้รถไปใช้งานจริงนะครับทำมาหากินจริงติดต่อมาได้เลยคันนี้ขายอยู่แค่ 319,000 เท่านั้นรถปี 2022 เลยนะครับผมยังไม่ได้จดทะเบียนอะไรเลยเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถจับฉลากนะครับหลายๆคนถามว่ามาอย่างนี้รถอย่างนี้เขามาขายทำไมคันนี้ขายเพราะว่า ท่านที่จับฉลากได้ไม่ได้ใช้งานจริงก็เขาก็ขายต่อมาเราก็เอามาขายต่อให้ท่านผู้ชมได้ซื้อต่อไปทำมาหากินได้เลยก็ใครที่หาอยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับผมตามช่องทางที่ผมแปะเอาไว้ก็เต็นท์คุณหญิงนะครับไม่ได้ซื้อรถแค่รถยุโรปหรือว่ารถซุปเปอร์คาร์หรือว่ารถสปอร์ตนะครับเต็นท์คุณหญิงรถอย่างนี้ก็เล่นนะครับก็ฝากด้วยละกันใครอยากจะขายรถก็ติดต่อมาหาเราได้เลยก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าบอกเลยว่าเจ๋งอีกแน่นอนเพราะว่าได้รถปี 2022 เข้ามาอีกคันหนึ่งเป็นรถเบนซ์จะเป็นอะไรรอติดตามกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ